เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการสร้าง สโมสรของตัวเองหรือคลับนะฮะ โอเคโดยอันนี้เราจะอยู่ที่หน้าแรกนะครับผมนะจะมี Continue Career เดี๋ยวมองเห็นไหมเอ่ยนะตัวผมไม่บังนะโอเค Pro Club นะให้เราเข้าตรงที่ Play ครับผมนะ แล้วให้เราไปอันที่4ครับอันที่1 2 3 4นะฮะอันนี้นะฮะ Continue Career จริงๆถ้าเกิดเพื่อนยังไม่เคยเปิดเซฟเนี่ยมันก็จะเป็นขึ้น New Career อย่างเดียวเลยครับผมแต่นี่ผมเปิดมาแล้ว 2-3 เซฟนะมันเลยขึ้นเราต้องกดAnalog ขึ้นไปนะฮะกด New Career ไป นะ พอเข้ามาหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นการดาวน์โหลด การอัปเดตนักเตะครับล่าสุดนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็ดาวน์โหลดไปเลยนะครับผมแล้วก็ให้เลือกอันที่2ไปครับผม yeah พอเข้ามาหน้านี้ครับจะเป็นหน้าของ Manager Career ก็คือ เป็นผู้จัดการทีมนะอันนี้นะเราจะเป็นคุมทีมปกตินะส่วนอันนี้เป็นของ Player Career นะครับเป็นบังคับตัวผู้เล่นนะ อ่ะด้านตรงนี้เป็นด้าน Career นะบังคับตัวผู้เล่นของเรานะครับผมโอเคให้เราเลือกที่ Manager Career นะครับเพื่อจะสร้างผู้จัดการทีม เอาไว้สร้างสโมสรนะฮะ ส่วนด้านนี้จะเป็นก็คือ การสร้างหน้าตาของผู้จัดการทีมนะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยว่าจะสร้างประมาณไหนนะ เดี๋ยวนี้ผมจะไปอย่างรวดเร็วนะครับตรงด้านแรกก็จะเป็นชื่อนะนามสกุลแล้วก็ประเทศที่สัญชาติที่เราถือครองอะไรเงี้ยว่าเราจะเอาประเทศไหนนะโอเคสมมติผมแต่งเสร็จแล้วผมแต่งตัวหน้าตาเขียนชื่อเรียบร้อยผมก็จะไปที่ S1 นะฮะ เข้าไปจะพบกับหน้านี้ครับผมนะอันแรกเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบเราไปคุมทีมลิเวอร์พูลเชลซีแมนยูอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะฮะส่วนด้านขวาเนี่ยก็คือ Create Your Club นะฮะCreate Your Club ก็คือสร้างสโมสรของเราเนี่ยแหละนะ อ่ะไป ทีนี้มันก็จะมีรายละเอียดให้กรอกครับผมนะตั้งหลาย บรรทัดเหมือนกันนะโอเค อันดับแรกครับชื่อทีมอ่ะสมมติผมใช้ชื่อผมไปเลยนะฮะ ชื่อช่องผมนะฮะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะ นี่เลยช่อง YouTube ช่อง Twitch หรือว่าช่อง Facebook ถ้า Facebook ต้องมี69ด้วยนะครับผมนะ Facebook ต้อง69ด้วยนะแต่ YouTube แค่ YouTube กับ Twitch แค่6แพ็คปีกเดียวพอนะโอเค Nickname นะครับผมก็เป็นชื่อแบบฉายาใช่ไหม เนี่ยมีเพียบเลยครับอาร์เซนอลมินิคุกกี้ไปเนี่ยนะโบโรนะฉายามิดเดิลสโบใช่ไหม ฉายามิดเดิลสโบนะฮะ แล้วฉายาเขาเนี่ยก็มีให้เลือก เยอะเหมือนกันนะ เยอะไปหมดแล้วแต่เพื่อนๆชอบแบบประมาณไหนเนี่ยโทจันนะโอ้เป็นไวรัสนะฮะ วูฟหมาป่านะ ไวเปอร์ก็มีว่ะ อ่ะสมมติผมชอบโบโรกันนะ โบโรนะฮะ short name นะครับชื่อสั้นนะชื่อสั้นนะฮะ สมมติชื่อสั้นผมอะไรดีวะ pAgpi 69แล้วกันครับผมนะ ชื่อสั้นชื่อสั้นนะ ท่านี้ แต่ว่ามันยาวกว่าชื่อ club name อ่ะงั้นผมเพิ่มเติมตรงนี้เป็นฟุตบอลคลับแล้วกัน ฟุตบอล ครับ เอ๊ะ อ๋อ มันพิมพ์ได้ 10 ตัวท่านผู้ชม มันพิมพ์ได้ 10 ตัว งั้นผมเป็น FC แล้วกันนะฮะ F.C นะ ตัวใหญ่ด้วย โอเค ฟุตบอลคลับไปนะฮะ โอเค ส่วนอันนี้ อันที่ 4 เนี่ย มันจะเป็นแบบเหมือนอักษรย่อตรง scoreboard อะเวลาเราเตะบอลมันจะอยู่ด้านบนหัวเราด้านฝั่งซ้ายใช่ไหม อย่างเช่นแบบพวกของแมนยูก็ MUN อะไรเงี้ย แล้วแต่ว่าเราจะตั้งอักษรที่มันขึ้นจอทีวีเราว่ายังไงฮะ ผมก็ PAG ไปเลยกันนะฮะ โอเค ชื่อผมเอง โอเค พอเสร็จหน้านี้ปุ๊บ ให้เราไปกดที่ Advanced นะครับผม แล้วเราจะไปหน้า Repeat Team นะครับผม คือถ้าเราจะไปลง ถ้าเราสร้างสโมสรมาเนี่ย เราจะไปอยู่ลีกไหนนะครับผม แล้วแต่เลือกได้หลายลีกเลยนะฮะ เยอรมัน อินเดีย มีหมดเลยนะฮะ อิตาลี เกาหลี เม็กซิโก ทีนี้ผมไปที่ลีกอังกฤษแล้วกัน ไปสักดิวิชั่น 2 นะครับ มีแค่ดิวิชั่น 2 นะ EFL League 2 นะครับผม ผมกดเข้าไปปุ๊บ เราต้องทำเอาเขาเรียกอะไร เราต้องทำการเอาทีมใดทีมหนึ่งในดิวิชั่น 2 นี้ออกไป เพื่อที่สโมสรของเราเนี่ยจะได้เข้ามาแทนนะฮะ ตอนนี้ผมเลือกที่นี่แล้วกัน โจทย์เก่าผมครับ Forest Green นะฮะForest Green พอเรากดเข้าแทนที่ของ Forest Green แล้วปุ๊บ มันจะเด้งมาอันที่ 3 นะครับ เนี่ย อันเนี้ย select อันเนี้ยน่าจะเป็นแบบคู่แค้นนะ คู่แข่ง เช่นเหมือนแบบแมนยูลิเวอร์พูลหรือว่าแมนยูแมนซิตี้อะไรเงี้ยเราเลือกคู่แค้นเลยสมมติคู่แค้นร่วมลีกนะ ผมก็เลือกวอร์ซอเป็นคู่แค้นแล้วกันนะฮะ เลือกวอร์ซอเป็นคู่แค้นของเราปึ๊บเข้าไป ทีนี้ก็จะเด้งไปอันที่ 4 ครับ เป็น kit แบบเลือกเสื้อเดี๋ยวแล้วก็เลือกตาสโมสร แล้วก็เลือก stadium นะครับ เดี๋ยวผมไปบอกเรื่องของการเลือกเสื้อก่อนนะฮะในส่วนการเลือกเสื้อเนี่ย primary เนี่ย อันแรกเนี่ยจะเป็นสีหลักของสีหลักของเสื้อสโมสรเรานะครับ เราสามารถเลือกสีหลักของเราได้ เช่นผมจะเลือกสีเขียวใช่ไหมผมกดไป อันนี้นี่ด้านขวาเนี่ยเราพอกด analog มาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของลายเสื้อนะฮะมีให้เลือกเยอะเลยครับผม แล้วแต่ท่านผู้ชมที่เปิดสโมสรเนี่ยอยากจะทำทีมลายเสื้อไหน ก็มีเยอะเหมือนกันนะ อยากได้ชอบแบบไหนก็จัดไปนะ เยอะมากๆเลยนะ อันนี้ผมเลื่อนให้ดู สมมติผมเอาง่ายๆ เอาสักที่มันมีสีเยอะๆหน่อยสิ เพราะว่ามันมีได้3 สีนะ อันนี้ละกัน อันนี้ผมเลือกอันนี้กัน จะได้ชัดๆดี สีอ้าวเดี๋ยวทำไมมันเด้งไปนานนี้ โอเค สีหลักๆเนี่ยจะเป็นสีเขียวใช่ไหม สีที่2เนี่ยจะเป็นสีตรงคาดอกนะฮะ สีคาดอกผมเอาสีแดงแล้วกันนะ แล้วก็สีที่3มันจะไปโผล่ไหนนะ นี่เห็นไหมเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดู rotate ดูข้างๆ เห็นขอบกางเกงหรือขอบเสื้อไหมมันจะเป็นสีที่อันดับ3อ่ะสีรองจากอันดับ2ไปสมมติผมเลือกสี สีนี้แล้วกัน สีฟ้าไป ส่วน number นะฮะ number เวลาเดี๋ยวผม เวลาจะเลือก number นะ ให้เรากด rotate ตรง LBRB ก่อนครับผม มันจะ rotate จะเห็นเบอร์เสื้อแล้ว ทีนี้เบอร์เสื้อให้เรา แล้วแต่ว่าเราชอบสีไหน ตรงนี้มันชัดดีไหมชัดดีนะผมจิ้มไปสีแดงปุ๊บ โอเค ชุดทีมเหย้าเราก็เรียบร้อยครับผมนะ ให้เรากด back ออกมา แล้วเราก็ไปเลือกชุดทีมเยือนต่อนะครับผม นะ แต่มีข้อเรียกอะไรข้อสังเกตนิดนึง ถ้าเกิดชุดทีมเยือนอ่ะ อย่าเลือกลายเสื้อเหมือนกับชุดทีมเหย้านะฮะสมมติผมไปเลือกชุดทีมเยือนเป็นนี้อันนี้นะลายเดียวกันปุ๊บ สีนี้เลยก็ได้นะแล้วผมกดถอยไปปุ๊บ เห็นไหม ชุดทีมเหย้าเราอ่ะ มันจะเปลี่ยนนะ เพราะว่ามันไปซ้ำลายกับชุดทีมเยือนเราถึงจะต่างสีกันนะ แต่มันจะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นให้เราเลือกลายทีมเยือนใหม่นะ อันนี้ผมเอากลับไปที่ ชุดเดิมก่อนนะ อันนี้แหละ ทีนี้ชุดทีมเยือนผมเอาชุด คนละลายผมเอาแบบนี้ก็ได้ หรือเอาล้วนๆเลยก็ได้มีสีล้วนๆไหม อันนี้ก็ได้โอเค สีเสื้อ เรามีสีอะไรวะ สีเขียวใช่ไหม โอเค เบอร์เสื้อแล้วแต่ท่านผู้ชมนะ เลือกตามชอบเลย แล้วชอบสีไหนก็จัดไปสีนั้น โอเค ประมาณนี้คร่าวๆนะ ผมก็ถอยกลับมาปุ๊บ เราได้ทั้งชุดทีมเหย้าและทีมเยือนแล้ว ถัดมาครับเป็นเรื่องของตราสโมสรนะฮะ ตราสโมสร ก็อันนี้เลือกลายก่อน เลือกลาย เลือกเขาเรียกอะไร เลือกเหลี่ยมเหรอ เลือกรูปแบบอะไรประมาณนี้ว่าจะประมาณไหน สมมติเราชอบลาย สมมติเราชอบ ผมเลือกอะไรขุนค้อนไว้ใช่ไหมขุนค้อนเวสต์แฮมนะ เมื่อวานทุบแมนยูมาจุกเลยนะฮะ primary เลือกสีหลักของเขานะ สีหลักประมาณไหนดี สีเขียวตาสโมสร สีแดง สมมติผมเลือกสีเขียวให้มันเหมือนสีเสื้อหน่อยนะ เลือกลายอะไรก็แล้วแต่เลือกเนี่ย เห็นไหมโลโก้ตรงหน้าอกตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปด้วย มันโลโก้ที่เราชอบแล้วแต่ว่าเราชอบโลโก้ไหนก็จัดไปนะฮะ นี่ผมจิ้มมัวๆเสร็จแล้วเลือกเสร็จก็ถอยออกมานะครับผม ถัดมาก็จะเป็นส่วนของ stadium นะ stadium เนี่ยเป็นสนามเหย้าของเรานะครับ เราสามารถตัดตกแต่งได้มากมายเลยนะ home stadium ให้เราเลือกสนามก่อนนะ มีเพียบเลยนะ มีความจุเนี่ยด้านขวานะ ด้านขวาความจุนะฮะ เราต้องการกี่คน 40,000 50,000 60,000 8,000 นะ โอเค สมมติผมเอาสนามมีแบบมีลู่วิ่งด้วยดีกว่านะ จะได้เผื่อๆออกกำลังกายด้วยนะ แล้วก็เราสามารถกด X เนี่ยเห็นไหมตรง X สามารถตั้งชื่อ stadium ได้นะครับผมนะ กด X ไป ชื่อช่องผมนะ pAgpi and Spa นะ สปาโอเคนะ ขอเรียนเชิญทุกคนมาเข้าสู่สปานะครับผมนะเรียบร้อยครับผมนะสมมติ เพื่อนๆตั้งชื่อได้สนามตั้งชื่อเรียบร้อยก็ถอยออกมาได้เลยกด back มากด B ต่อไปก็จะเป็น stand นะครับ stand นะ การจัดตกแต่งเก้าอี้เนอะ เก้าอี้ stadium color stadium color stadium color ก็เนี่ยตามสี stadium ว่าจะเราสีอะไรฮะ โอ้มีมากมายก่ายกองนะฮะ สมมติเอาสี อะไรดีสีน้ำเงินก็ได้นะเสร็จแล้วก็ถอยมาเดี๋ยวมันจะมี duel ด้วยนะ นี่ เห็นไหมตรง duel เนี่ย duel ก็คือ อะไรดวลกันเหรอสีอ๋อมันเป็นตรงอุโมงค์เห็นไหมตรง แต่มันก็มี2สีนะ red pink หรือว่าผสมสีกันวะอ๋อนี่ไงมันเป็นสีขอบอะไรเงี้ย ขอบอุโมงค์อะไรประมาณเนี้ยเลือกได้ ลองดูครับมี73ตัวเลือกเนี่ยโอ้โหเพียบไปหมดเลยนะ สมมติผมเลือกอย่างนี้แล้ว orange กับ yellow นะฮะกดมา กดเสร็จแล้วก็ถอยมาครับผมนะ เสร็จแล้วก็จะไปส่วนของ seat color ครับที่นั่ง นะที่นั่งจะเอาสีแบบไหนนะโอ้โห ตกแต่งงานละเอียดจริงๆบอกเลยนะ สีมีอยู่28สีนะ28สี ที่นั่งระดับทองไประดับโก โอ้โหเสร็จแล้วก็ถอยออกมาถัดมาอันที่3นะครับผมเป็นเรื่องของสนามนะครับ pitch พอกดเข้าไปปุ๊บ grass นี่ก็คือสนามหญ้านะสนามหญ้าจะเอาแบบลายแบบไหนฮะแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบจะวงกลมก็ได้ตาลายแน่นอนนะหรือแบบลายขวางสนาม ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบแบบไหน หรือจะเอาแบบเช็คลายล้ำหน้าง่ายๆนะ จริงๆผมชอบลายแบบ แบบนี้กับแบบนี้นะ แบบนี้ดีกว่าปกติชาวบ้านดีมันเช็คลายได้ด้วยนะ สามารถตั้งสีลาย color อะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะ ชอบสีแบบไหน สมมติผมตั้ง sky blue กัน sky blue ไป color สีของหญ้านะฮะ อันนี้แบบจะจางๆสักๆหน่อยนะฮะ โอเค เอาแบบนี้ไปแล้วกันนะโอเค มาแล้วถัดไปครับผมจะเป็นเรื่องของเน็ตนะฮะตาข่ายนี่แหละนะตาข่ายเราสามารถเลือกรูปแบบสีสันอะไรได้หมดเลยนะฮะ มีอยู่48รูปแบบนะฮะ ไอ้ที่ผมใช้ในซีรีส์ผมใช้นี่เหลืองเขียวแดงครับผมโดนยิงยับเลยครับสี่แยกไฟแดงนะครับผมโอ้โหเต็มไปหมดเลยเปลี่ยนสีดีกว่านะ เอาเป็นสี สีเขียวมีไหม ให้มันตาลายกันไปเลยนะฮะ เอาสีอะไรก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะผมเลือกสีนี้แล้วกันนะอันนี้เป็นดอกแนวสี่เหลี่ยมนะฮะสี่เหลี่ยม แล้วก็ตรงนี้ออกเป็นแนวสามเหลี่ยมหน่อยนะฮะสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วแต่ชอบสมมติชอบประตูสั้นก็แค่นี้พอ อันนี้อะไรเนี่ยมีเป็นตะข่ายเป็นตะข่ายแล้วก็เป็นแบบวงตะข่ายสี่เหลี่ยมตะข่ายวงกลมนะชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นไปครับผมนะ โอเคน่าจะเสร็จสิ้นในส่วนของสนามนะน่าจะเสร็จสิ้นในส่วนของสนาม อ่ะเดี๋ยวพอดีตั้งกี้กล้องผมมันค้างไปนะเดี๋ยวผมก็ปิดกล้องไปก่อนนะฮะโอเคเดี๋ยวเมื่อกี้เราถึงอันที่4ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมโอเค อันเนี้ยอันแรกเนี่ยจะเป็นโก2นะครับก็จะเป็นแบบว่าเวลาเรายิงประตูเข้าเนี่ย จะให้แฟนๆหรือว่าที่สนามเขาเปิดเพลงอะไรประมาณนี้แหละ จริงๆมันสามารถฟังกด X Preview ได้นะแต่พอดีผมไปปิดเสียง ปิดเสียงไว้อะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ ปิดเสียงใน setting ของ FIFA เนี่ยมันเลยฟังไม่ได้ฮะ หรือว่า จริงๆผมอยากลองฟังนะมันมีหลายอย่างมากเลยมี61แบบนะโอเคแต่ประมาณนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆลองไปฟัง preview ดูก็ได้นะว่าชอบเสียงไหนก็จัดไปเลยเสียงนั้นนะฮะ โอเคหน้าถัดไปนะผมนะ จะเป็นส่วนของแบบCloud Change เหรอน่าจะแบบประมาณแปลอันนี้ผมก็ไม่ค่อยชำนาญภาษาอังกฤษมากนะ อารมณ์แบบประมาณเป็นบทสวดอะไรเงี้ยแบบเวลาแบบแฟนบอลเขาแบบคอยแบบสวดมนต์ภาวนาให้พวกเราอะไรประมาณเนี้ย จริงๆก็ลองฟัง preview ได้ว่า จะสวดแบบไหนเชลซีคริสตัลพาเลซมีตัวอย่างให้ดูเพียบเลยนะฮะ ซึ่งบางทีผมกดฟังไม่น่าจะกดติดนะเห็นไหมมันขึ้นรูปลำโพงแล้วนะผมไปปิด สำหรับพวกสตรีมมิ่งไว้นะโอเค อ่ะในส่วนถัดมานะครับจะเป็น walk out walk out น่าจะเป็นการเปิดเสียงเพลงอะไรประมาณนี้เปิดเสียงเพลงเข้าสู่สนามอะไรประมาณนั้น มันก็มีให้ฟังนะแต่ว่า อย่างแมนยูก็ฟังไม่ได้นะเพราะว่ามันน่าติดลิขสิทธิ์นะฮะผมก็เอามาสตรีมมิ่งไม่ได้นะติดลิขสิทธิ์ยับแน่นอนนะ เสร็จแล้วก็ back ออกมาถอยออกมา โอเค อันนี้เราเลือกยังโอเคเลือกเสร็จแล้วเราให้ไปที่ Advanced นะครับผม ไปที่ Young Squad ส่วนหน้านี้จะเป็นการเขาเรียกว่า เลือกเขาเรียกอะไร จัดการนักเตะของเราเข้าทีมอะแบบว่าเราต้องการ ผู้เล่นสไตล์ไหนประมาณไหนอะไรเงี้ยสมมุติ overall rating นะฮะเราต้องการให้นักเตะของเราเนี่ยทั้งทีมเนี่ย overall กี่ดาวนะครับตั้งแต่1ดาวจนถึง5ดาวเลยนะแล้วแต่เราจะเลือกนะ สมมติเราเลือกที่3ดาวครึ่งก็ได้นะ มี very young ครับผมคือผู้เล่นเยาวชนจ๋าเลยนะฮะแบบ16 17 18อะไรเงี้ยต้อง17ดิ17 18หรือว่ายังแบบว่าประมาณ18 19 20 21อะไรเงี้ยก็ถือว่ายังอยู่นะ ส่วนอันนี้เป็น balance นะครับผมกึ่งกลางระหว่างแบบผู้เล่นคนที่มีความเด็กและมีความผู้ใหญ่อะไรเงี้ยผสมกันไปนะ ไล่เรียงกันไปเลยครับผมนะ นักเตะ seasoned seasoned ก็น่าจะแบบมีผู้มีประสบ เคยแบบผ่านการเตะมาบ้างอะไรเงี้ยเป็นแบบน่าจะอายุประมาณราวๆ25 ถึง 30 อะไรก็ว่าไปนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นผู้เล่นแบบพวกเก่าเกมหน่อยนะ veteran นะฮะแบบผู้เล่นเก่าเกมอะไรประมาณนั้นมีอายุเก่าเกมหน่อยมีอยู่ประมาณนี้ครับผมไล่ไล่เป็นลำดับไปเลยนะ young very young ก่อน young balance นะกึ่งกลางเลย seasoned แล้วก็ veteran นะฮะแล้วแต่ว่าเราจะชอบ ถ้าเกิดเราอยากปั้นเยาวชนก็ young หรือว่า very young ก็ได้นะฮะ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย ส่วนถัดมาเป็น transfer budget นะครับผม เงินเริ่มต้นสโมสรนะ เริ่มต้นได้ตั้งแต่ที่ 1 ล้านเหรียญนะ จนถึงเท่าไหร่ ถึง1,000เหรียญเลย โอ้ยพันล้านเหรียญ โดยแท้นะฮะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมอยากได้เท่าไหร่นะ1,000 500 200100นะฮะ50นะ10ล้านก็ได้นะครับผม โอเค ส่วนนี้ก็เป็นจะเป็นความคาดหวังของบอร์ดอะไรประมาณนี้นะฮะ เราสามารถเลือกได้นะครับ หรือเราจะ custom ก็ได้นะครับ จะได้มาแยกเป็นบรรทัดบรรทัดไปนะฮะไอ้ domestic อ่ะเดี๋ยวผมต้องบอกว่าผมภาษาอังกฤษไม่ได้แข็งแรงมากนะ อันนี้ผมอาจจะใช้ Google Translate มานิดนึงนะฮะอย่างอันบรรทัดเนี้ย domestic เนี่ยมันประมาณว่าความสำเร็จภายในประเทศนะฮะ เราสมมุติถ้าเกิดบอร์ดเราไม่ต้องการความคาดหวังสูงก็ตั้ง low ไว้ก็ได้นะ หรือว่า very low เลยยิ่งปลอดภัยนะ ต่อให้เราแบบทำอันดับได้ไม่ดีมาก แต่ก็เราก็ยังน่าจะปลอดภัยอยู่นะ แต่ถ้าเราไปตั้งความสำคัญสูงเนี่ยแบบ critical เนี่ย ถ้าเกิด เปิดฤดูกาลปุ๊บเขาต้องการแบบขอเลื่อนชั้น ขอคว้าแชมป์เลื่อนชั้น แต่แล้วเราทำไม่ได้เนี่ย เรามีสิทธิ์โดนไล่ออกนะ ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่ ถ้าให้ปลอดภัยก็ตั้ง very low ไว้นะ ส่วนบรรทัดต่อมาเนี่ย continental นะมันอ่านถูกไหมเนี่ย continental นะ มันหมายถึงว่าความสำเร็จระดับเขาเรียกระดับอะไรนะ ระดับนานาชาติอะไรเงี้ย เออ เหมือนแบบเราไปลุยฟุตบอลยูโรป้า หรือว่า European Super Cup อะไรก็ว่าไปนะฮะ ต้องการความคาดหวังสูงไหม ก็ตั้ง very low ไว้ ก็ปลอดภัยดีนะฮะ Financial นี่คือสถานะการเงินนะฮะ ยิ่ง very low ผมว่ายิ่งปลอดภัยนะ ถ้าผมไปดูอย่างพวกสโมสรแมนยูแมนซีอะไรเงี้ย มันจะ very low ตลอดเลยนะฮะ เพราะว่าแบบสโมสรไม่ค่อยได้เดือดร้อนเรื่องเงินมากเท่าไหร่นะฮะ ไม่ต้องหยิบเงินเราเอาไปใช้นอกลู่นอกทางนะ โอเค ต่อมาแบรนด์ครับผม brand exposure นะฮะ ก็อารมณ์หมายถึงแบบแบรนด์เนี่ย เป็นแบรนด์ว่าแบรนด์ยิ่งใหญ่ไหมอะไรเงี้ย ถ้าเกิดแบบแบรนด์เราโอ้โหโด่งดังมานานอะไรประมาณเนี้ย ก็สามารถคิดที่เขาได้ แต่ว่าถ้าแบบไม่ต้องซีเรียสมากมายก็ very low ไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยๆปั้น เดี๋ยวมันก็เติบโตของมันเองนะครับผมนะอ่ะส่วนบรรทัดสุดท้ายก็คือ Young Development นะฮะ Young Development ว่าความสำคัญของ สโมสรเราเนี่ย ปั้นเยาวชนดีไหมอะไรเงี้ยผมก็ให้เป็น critical ไปเลย สามารถแบบสร้างนักเตะมาขายอะไรงี้ก็ได้นะ Homegrown Talent จะได้นักเตะดีๆไป โอเค พอถัดมาหน้าสุดท้ายนะครับ เราจะเป็นสามารถเลือกระดับ บอทได้ครับ มีกี่ระดับเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 7 ระดับนะครับผมนะ ถ้าอยากเข้มๆก็แนะนำ Ultimate นะเข้มๆเลยฮะ หน้านี้ก็จะเป็นเรื่องของเวลาแต่ละครึ่งนะครับผมนะมีตั้งแต่ 4 นาทีใช่ไหมถึง 20 นาทีนะผมรีบร้อนผมเอา 4 นาทีพอ อันนี้ currency นะครับผมก็สกุลเงินครับ ต้องการดอลลาร์หรือยูโรสเตอร์ลิง นี่คืออะไรราฮิมสเตอร์ลิงเหรอแม่ ดอลลาร์นะ แต่ว่าแล้วแต่ท่านผู้ชมอยากจะชอบแบบไหนก็แล้วแต่มันนะ แต่ว่าสกุลเงินไม่มีมันก็ไม่มีผลกับผมนะครับผม เพราะว่าผมไม่มีตังค์นะครับผมแม่ไป อันนี้เปิดไอ้พวก European ไหมก็ต้องเปิดไว้ครับผมนะ เวลาเรา ขึ้นชั้นจะได้ไปเตะนะ Transfer Window นะ ก็ enable มันเขียนว่าอะไร transfer first summer อ๋อ ถ้าเกิดเรา disable ไว้เนี่ย เราเปิดฤดูกาลเนี่ย เราจะซื้อขายไม่ได้ในหน้าต่างแรกนะ แต่เรา enable ปกติไว้เผื่อเราต้องซื้อตัวขายตัวบ้างนะ โอเค enable ไว้ job ต้องการแบบว่า international หมายถึงว่าจะมี job เสริมมาจากไอ้พวกทีมชาติไหมเราสามารถคุม 2 ทีมได้นะ เราสามารถคุม 2 ทีมได้นะครับผมนะ ส่วนอันนี้จะเป็นมันประมาณเป็นความเข้มข้นในการซื้อขายอะไรประมาณนี้สมมติมีคู่แข่งวอร์ซอแล้วเราจะไปซื้อตัวของวอร์ซอเนี่ย เขาอาจจะยังไม่ขายอะไรเงี้ย แต่จริงๆผมว่าตั้งแบบธรรมดาไปเถอะนะเพราะว่าสุดท้ายถ้าเกิดมีเงินถึงผมว่าก็ซื้อได้ดีกว่านะ เดี๋ยวเพราะเดี๋ยวสุดท้ายมันยากกับเราทีมเดียว แต่ทีมอื่นก็ซื้อขายกัน วุ่นวายเหมือนเดิมนะฮะ โอเค ส่วน Financial Takeover ไม่มีนะ เพราะว่าเราไปปรับตั้งแต่หน้าที่แล้วแล้ว ไอ้หน้า Young Squad อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ โอเค ก็เรียบร้อยครับ พอกด Advanced กดเสร็จก็เริ่มเข้าสู่ สโมสรของพวกเรากันเลยนะฮะ เดี๋ยวพอก่อนจะเข้าสโมสรเราต้องกดอะไรนะต้องกดสร้างเซฟก่อนนะครับผมนะ เช่นเดี๋ยวผมตั้งเป็น demo ไว้ demo สร้างเซฟไว้นะ
A warm welcome to you all. Without further delay, we are pleased to introduce
เจอ ครับผม เอาเราอยู่ไหน
your new manager.
เดินเข้ามาแล้วครับพบกับทีมชื่ออะไรวะ ผมตั้งชื่อทีมว่าอะไรวะ <laughs> ลืมนะ อ๋อ ชื่อทีม ช่องผมนั่นแหละนะ โอเค ไม่มีอะไรมากนะ พอเราสร้างคลับสโมสรเรียบร้อยปุ๊บ ก็เหมือนกับเราเล่น Career Mode Manager Mode เป๊ะเลยนะครับผมนะ เราก็ค่อยๆปั้นทีมสร้างทีม เลื่อนชั้นขึ้นไปเนี่ยแล้วก็คว้าความสำเร็จมาให้ได้นะครับผมนะประมาณนี้ท่านผู้ชมนะ โอเคเนี่ยมีข่าวเมสซี่เปิดตัวด้วยนะเอาไปซะแล้วนะ โอเคก็ขอบคุณมากท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมหากชอบหากถูกใจ ผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยทุกช่องทางเลยขอบคุณมากๆนะครับผมนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์นะครับผมตอนเย็นนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม เดี๋ยวทิ้งท้ายพาไปดูสนาม ตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย